ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูจดนะคะ
มันเสาหล่อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แค่เราไปดูเหล็กเส้นเท่าไหร่ ต้องอ้อยเขาเนี่ย หรือเราจะไปให้เขาหล่อให้ใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันต้องหลายอาทิตย์นะ แต่ที่เสาหล่อแล้วมันมี จะทำให้มันสูงขึ้นอีก หรือยกสูงขึ้นอีก ต่ำไป
กลับไปเหรอ
ยกขึ้นอีก ลงพ้นหัวไปหน้าเลย จะทำท่าอะไรเงี้ย
จัดไปลง
คือยกโครงขึ้นมาให้มันนี่ เราก็จะทำห้องตัวนี้ให้เขามาทำงานตรงนี้
ครับ
ห้องนู้นก็บ้านอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
แต่อยากให้ทำนี่ ตัวนี้ผมไม่ทำประตูตรงเนี้ย ผมจะ
ลงมันขยายออกมานี้ได้อีกใช่ไหม
ได้ก็เนี่ย ชายต้องมาหมด
ใช่ ต้องขยายออกมาแล้วนี่ ขยายออกมาเพราะให้มันกว้างๆหน่อย
ถ้าขยาย
แล้วก็ตรงนี้ยกขึ้นมาอีกสักตอกหนึ่ง
ถ้าขยายแล้วต้องต่อเหล็ก ต้องเอาแก๊สให้ช่างตั้มต่อ
ใช่ ใช่ ต้องต่อเหล็กออกมา ต่อออกมา
ต่อออกมาเนี่ย มันจะกว้างไง
ใช่ครับ เพราะว่าข้างล่างอยากให้กว้างนิดนึง
ก็เสาเนี่ยจะเอาออก
เสาตัวนี้เราออกแล้วก็มาต่อดูมุมเลย
อันนี้เคยออกกำลังกายไหมนี่ตั้งแต่มาน่ะเจ้า
ออกดิ เละหมด
เอาลองมึงดู มันออกแบบไหนวะ
นี่ไง
โอ้ย
พวงหัวไหล่ไง ก็อย่างเงี้ยแหละเนี่ย
อันนี้ช่วยในเรื่องหน้าอะไรบ้างคะลุง
หัวไหล่ครับ
ช่วยเรื่องหัวไหล่ แต่หัวไหล่ยายนี่
ตัวนี้ก็ทำงี้นี่
ค่ะ
เขาเล่น
โอ้ มันต่ำโพดลุง
อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรคะ
เขาเล่นอย่างนี้
มันต่ำ
ช่วยในเรื่องอะไรลุง
อันนี้ของเด็กว่าวะ
ไม่ใช่เขาเล่น ไม่เขาเล่นอย่างนี้ เขาเล่นอย่างนี้
อ้าว เมื่อกี้ลุงเล่นผิด โอ้ย เออ นะ
นี่ค่ะ พี่ขึ้นได้นะ
หักเปล่า
ไม่หัก
ฮะ
ถ้าหักก็โทษชิดอ่ะ
พี่นาที
ฮะ
ไปลองดูไป
ถ้าหักต้อง
นี่นะคะ
ต้อง
นาทีไปลองเบิ่ง
ออกกำลังกายในบ้าน
มาลองดู
ไม่เอา
ไม่หัก ไม่หัก
พี่นาที
ที่พอคลิปคนอื่นนะอยากเอา ที่พอตัวเองนะไม่อยากให้เขาเอาคลิปเลยเด้อ
เดี๋ยว
พี่นาทีกลัวหักอ่ะเร็ว
เดี๋ยวคนสิได้ให้คนเด้
เครื่องออกกำลังกายเลยมา รับน้ำหนักได้สาม
ท้องก็พุ่งเฮานั่นเว้ย ขี้คร้านออกกำลังกายเนาะเจ้านี่ เออ นาที
ปูอ่ะ ปูพอง
สุดยอด
น้ำหนักของพี่ มากกว่าพี่อ่ะ ปูพองมาอยู่บ้านเนี่ยแกโยกทุกวันนะ
นี่นะ
วันละ
สองสามรอบ
ต้องเหวี่ยงครับ มันจะได้ตรงเนี้ยยุบ
มันเหวี่ยงเองวะแม่
เขาไม่ทำหรอกมั้งอย่างนั้นอ่ะ ไม่มีใครออกกำลังกายท่านั้น ดูทำหน้า ดูทำหน้า โอ้ย
เฮ็ด
เป็นยังไง
ได้คลิปตังแล้ว ได้คลิปตังแล้ว
ไม่ พี่ว่า
โอเค
ไหวไหม โอเคไหม
ไหว ไหว ไหว
ขึ้นไปแล้วมันโอเคไหม
นี่คือการออกกำลังกายที่ถูกต้อง
นี่ค่ะ นี่นะคะ
ท่านี้
ท่านี้ใช่ไหม
ท่านี้
พร้อมแน่
ดูพี่น้อง ดูหน้า
พร้อมแน่ พร้อมแน่
เอ๊ะ
พุงยุบเลยเนี่ย
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องครับ ท่าที่ถูกต้องคือท่านี้
ถ้าถูกต้องนะอันนะ เออ
โอ้ย บ่ได้น้ำหมู่อยู่ข่อย
แบบนี้คือผิดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผิด
อ๋อ ผิดเหรอคะ
ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
ท่านี้
อ๋อ แบบนี้ถูก
ต้องลอยหน้าลอยตาด้วยใช่ไหม
อ๋อ แบบนี้ถูก
นี่คอนี่คือยืดไปเพื่อออกกำลังกายต้นคอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ระวังไปโดนอันนั้นคางคือเด้อ
ลง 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 ลง
โอ้ย
อ่ะ อ่ะ
เลย
ไทยบ้านนอก
เอาใหม่หน่อย เอาใหม่
ไทยบ้านนอก
กล้าม
ขึ้นไปใช่ไหม
อ่ะ กล้าม อ่ะ กล้าม
นี่อะไร นี่ออกไง
นี่ไง ปกติมันจะมีตัวเหมือนจับพวงมาลัย แต่มันหาย มันหลุดไปแล้ว
อ๋อ ต้องหมุนอย่างนี้ด้วย
ก็หัวไหล่พี่ไง
อ๋อ อย่างนี้
มันจะนวดหัวไหล่
นี่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ นวดหัวไหล่ จริงๆนะ ต้องหาต้องตัวนี้ใส่ มันจะเป็นตัวหมุน
เหนื่อยเลย
ตัวจับประคองเนี่ย เออ โอ้ย ออกกำลังกายทุกวันเนี่ย มันจะจับอย่างนี้แหละเนี่ย
สวัสดีครับ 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 อย่างนี้ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ก็หมุนไปหมุนมาอยู่แล้ว คือหัวไหล่อะ บริหารหัวไหล่
นี่เรามาคุยเรื่องโครงการเรา
ครับ
โอเค
คุยแล้ว ครับ
ครับ ตามนั้น FC
ตามนั้น
โอ้ย เหนื่อย หอบ หอบ จะลองหอบ
โครงการดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ฮิปฮอป ฮิปฮอป
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปหรือพิปฮอป
ตรงนี้โรงงานออฟฟิศ
โรงงานออฟเขาทำโครงการ
นะครับ เพราะว่าเราจะให้แอดมินมาอยู่ตรงนี้กัน
ลองมาค่อยจับ
เป็นออฟฟิศนะ ก็ โครงการ
โครงการนะ เป็นโครงการ
ก็ที่อยู่นู่นเลยนะครับ FC
ความสูงได้ไหม
ฮะ
เกิดติดหลอดไฟมันเตี้ยไป
มันต้องสูงอีกหน่อยนึงต้องขึ้นมาประมาณสักศอก
นี่ ก็ลอง ลองแล้วนะ
เราต้องฟาดด้วยดิ ต้องฟาดด้วยไง
เอา ดูป้าลองทำเป็นอยู่บ่
ดูแม่ลอง
เอาทำเป็นอยู่บ่บัดนี้ เอาบ่เป็น
ดูแม่นะ ดูแม่นะ
เอาบ่เป็น
อย่าลอง อย่าลอง
ขึ้นเลย ไม่ต้องกลัวหรอก อย่าผ้าถุงหลุดบ่
ฮะ ปิ้ว ห้วย ห้วย บ่เป็นเลย
มันจะเวียนหัวได้ยังค่ะ
ไม่ ระวังหงายท้องเด้อ
โอ้
ถ้าสหายขึ้นทุกวันอ่ะ เอวบางเลยแหละ
เอวบางแล้วไปเลยอ่ะ
เออ โอ้ย ออกมาด้วย
โอ้ย โยก โยกละพุ่น โอ้
ไม่ได้ออกกำลังกายขาครับ
ออกอะไร
บิดเอว
บิดเอว
เอว
เอวดังกับเลย
โอ้ เอวดังกับเลยนะ
แบบนาทีไม่ได้
โอเคนะคะ
คือตรงเนี้ยที่ไม่เอาออกเพราะว่าผมฝังลึกไง ผมว่าลึกแล้วนะเนี่ย ผมว่าสูงมากมันเอาออกไม่ได้
ไอ้ลุง ไอ้เหล็กนี้เราต้องเปลี่ยนใช่ไหม
ไอ้โครงตัวเนี้ยไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ตัวเนี้ย
ตัวนี้
เปลี่ยนตัวรับน้ำหนักนี่ใหม่ มันเล็กไป
เออ
ผมว่ามันรับอยู่นะ
อันนี้
มันจะเด้งพี่
เหรอ
มันจะโก่งทีหลังต้องใส่ตัวนี้เหล็กกล่องตัวนี้ เอาอย่างหนาด้วย
มันเป็นเบาๆ
ตัวนี้ก็ถือว่าหนา แต่ว่าถ้าจะหนากว่าเดิมนี่มัน
เออ
นี่นี่
เคยเห็นเมื่อกี้นี่นะ
มันจะมีหนากว่านี้หน่อย
โอ้
มัน 1.2
จ้ะ
ลองไหม
ไม่ค่อยไม่ลอง
รับน้ำหนัก
ค่ะ
โครงการ
ครับ ตามมัน
ตอนนี้จะมาทำออฟฟิศเนาะ
ตัวเนี้ย
โครงการค่ะ
มันมีเหล็กอยู่สองเส้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ใช้ตามเหล็กที่เรามีนี่แหละ
อันนี้มักต้อง อันนี้หิบเอาออกไปเลย บ่แซ่บ
มาคุยกับช่างตั้มนั่นแหละ ให้ช่างตั้มเขาว่าง
ตั้มว่างก่อนเถอะนะ
ก็แกก็ทำนู่นทำนี่ แกก็ไม่ได้พักไง แล้วตอนนี้ลูกน้องแกก็ไปทำภารกิจส่วนตัว
ข้างบนนี่ก็นอนได้ลุง
ก็ทำให้นี่
ทำนอนได้ จักรยานแล้วก็เอาไปไว้ที่
ลุงจะทำให้บอสนาที บอสอยู่พักค่ะ
ไม่ใช่ครับ นิ่งอยู่
เพราะว่าอันนี้ก็หนาสุดแล้วกล่องเนี่ย เหล็กกล่องเนี่ย สาน
ลุงทำรับน้ำหนักไม่ไหวนะ
สานนี่ก็ได้เหล็ก สานนี่ก็ได้ ถักอีกก็ได้
ข้างบนทำเป็นห้องนอนนะฟรีครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็ทำเป็นออฟฟิศ
ข้างบน
ถ้ามันห่าง
ขยายไปนู่น ขยายไปนู่นเลย
ถ้ามันห่างกันถักอีก
ข้างล่างเป็นออฟฟิศนะคะเนี่ย
ใช่ห้องนอนครับ
พี่นาทีจะมานอนนี่อยู่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อนาคตต่อไปวะ
เพราะว่าพี่นาทีจะได้มีที่พักเนาะ จะได้ไม่ต้องไปกลับเนาะ
ไปสกลนครมันไกลเด้ครับ
ใช่ค่ะ
ไปเข้าเมืองมันไกลครับ แล้วอยู่นี่มันใกล้ลุงไง มันมีอะไรก็มันไวไงครับ
ก็เดี๋ยวคงทำเร็วๆนี่แหละ เพราะว่าอย่างน้อยต้องยกโครงขึ้นก่อน ที่จะเอาเสาเหลี่ยมหรือว่าเสาอะไรดีอะ
แล้วแต่ลุงเลยที่ว่าแข็งแรงอะ
เนี่ยค่ะ ก็
ว่าผมใช้พลังเยอะ พลัง
250
เป็นโครงการ
อุ้ย บ้าบ่
เร็วๆนี้นะคะ ให้กับ
พลังอะไร
พลังเยอะนะ
เออ พลังกินแล้วอิ่ม
แน่นหนาหน่อย
ยายว่าพลังแล้วกินแล้วอิ่ม แล้วก็อันรถไถมาทั้งลำเลย กืดกืด
รับอยู่นะตีนะ รับอยู่
งานนี้ก็ลำบากให้ไทยบ้านนอกอีกแล้ว
ต้องใช้เสาสอง
เพราะว่าไทยบ้านนอกต้องเอารถไปขนเหล็กได้
ห้องนอนลุง
เนาะ
ห้องนอนฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นระเบียง
แหม ไทยบ้านนอกนี่แต่งตัวหล่อตลอดเลยว่ะ
รอป่ะ
ปูหญ้าด้านบน ข้างบนเป็นหญ้า
ก็เห็น
ใช้เสา 2 เมตร
เห็นมาดามสวย ผมก็เลย
มาดามสวยบ่
มาดามสวย
แม่นบ่ เว้าเอาใจติ
ว่าความจริง
ออกกระด้าง
เออ
อันนี้ก็
ตรงนู้น
มื้อนี้เจ็ดแสงพุ้นนะ ทั้งเทิงพุ้นนะ
อันนี้เขาทำมาให้โดยเฉพาะ
โอ้ สุดยอด
ไม่ได้ซื้อเอา FC ส่งทำมาให้โดยเฉพาะ
แจ๋ว
คนอื่นก็ไม่เหมือนยาย ยายก็ไม่เหมือนคนอื่น
นี่ความสูงเสาอะ
ความสูงของเสาเท่าไหร่ลุง
2 เมตร 10 มันถึงพื้นนะ
2 เมตร 10 แล้วเอา 2 เมตร 50 ได้ไหมอะ
2 เมตร 50 ก็ต้องสูงไป
ต้องสูงขึ้นไปไง เพราะว่าเราฝ้าเราต้องตีฝ้าติดแอร์ดิ
อ๋อ ตัวนี้ต้องได้รื้อ
ยายขอจบคลิปแค่นี้นะ
40 ได้อยู่ไหมลุง ได้อยู่นะ
ค่ะ